บทสาธยายธรรม เรื่องจตัสสสูตร เมื่อสรรพสิ่ง ล้วนประกอบขึ้นจากธาตุสี่ ที่มา พระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย นิทานวรรค ธาตุสังยุต จตุถวรรค เจริญพร สาธุชน ผู้มีปัญญาเป็นเครื่องเห็นแจ้ง ในความเป็นธาตุตามธรรมชาติทุกท่าน บัดนี้ การเดินทางบนเส้นทางแห่งพระธรรมของเรา ได้ก้าวเข้าสู่ดินแดนแห่งธรรมบทวรรคใหม่ คือ จตุถวรรค ในวาระนี้ อาตมาจะขอนำพระสูตรแรกแห่งวรรคนี้ ซึ่งเป็นพระสูตรที่ทรงแสดงถึง องค์ประกอบพื้นฐานของสสารทั้งปวงในจักรวาล มาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับ เป็นพระสูตรที่ชี้ให้เห็นถึงความเป็นจริง ที่อยู่เหนือสมมุติบัญญัติทั้งปวง พระสูตรนี้มีชื่อว่าจตัสสสูตร เรามาทำความเข้าใจชื่อพระสูตรนี้กันก่อน คำว่าจตัสโส แปลว่าสี่ สำหรับเพศหญิง ซึ่งในที่นี้หมายถึงธาตุสี่ เมื่อรวมกันแล้วจตัสสสูตร จึงหมายถึงพระสูตรที่ว่าด้วยธาตุสี่ประการ หัวใจของพระสูตรนี้คือ การเปิดเผยถึงองค์ประกอบพื้นฐานของรูปธรรมทั้งปวง ว่าล้วนประกอบขึ้นจากมหาภูตรูปสี่ หรือธาตุสี่ อันได้แก่ ปฐวีธาตุคือธาตุดิน อาโปธาตุคือธาตุน้ำ เตโชธาตุคือธาตุไฟ และวายโยธาตุคือธาตุลม ซึ่งการจำแนกเช่นนี้ เป็นไปเพื่อทำลายความยึดมั่นถือมั่น ในความเป็นตัวตนของร่างกาย และวัตถุสิ่งของทั้งหลาย และเพื่อให้เห็นแจ้งในสภาวะธรรมตามความเป็นจริงว่า สิ่งเหล่านี้เป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติที่มาประชุมกันชั่วคราว แล้วก็เสื่อมสลายไป เรื่องราวในพระสูตรนี้เกิดขึ้นณพระวิหารเชตวัน พระผู้มีพระภาคได้ตรัสกับภิกษุทั้งหลายอย่างเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย ธาตุเหล่านี้มีสี่อย่าง สี่อย่างคืออะไรบ้าง ปฐวีธาตุคือธาตุดิน อาโปธาตุคือธาตุน้ำ เตโชธาตุคือธาตุไฟ และวายโยธาตุคือธาตุลม ดูกระภิกษุทั้งหลาย ธาตุสี่อย่างเหล่านี้แล พระอรรถกถาจารย์ ได้ขยายความลักษณะเฉพาะตัวของธาตุทั้งสี่นี้ไว้อย่างน่าสนใจว่า ปฐวีธาตุมีลักษณะเป็นปฏิฏฐาธาตุคือ ธาตุที่เป็นที่ตั้ง มีสภาวะแข็งแข็ง เช่น ผม ขน เล็บ ฟัน หนัง เป็นต้น อาโปธาตุมีลักษณะเป็น อาพันธนธาตุคือ ธาตุที่เอิบอาบ เกาะกลุ่ม มีสภาวะไหลไปได้ เช่น ดี เสลด หนอง เลือด เป็นต้น เตโชธาตุมีลักษณะเป็นปริปาจนธาตุคือ ธาตุที่ทำให้สุก เผาผลาญ มีสภาวะร้อน เช่นไฟที่ยังกายให้อบอุ่น ไฟที่เผาผลาญอาหารให้ย่อย เป็นต้น วายโยธาตุมีลักษณะเป็น วิถัมพนธาตุคือ ธาตุที่ค้ำจุน เคลื่อนไหว มีสภาวะพัดไปมา เช่น ลมหายใจเข้าออก ลมในท้อง เป็นต้น ข้อคิดอันประเสริฐที่เราสามารถน้อมนำไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ การสอนให้เราเป็นผู้มีปัญญาในการมองร่างกายและโลกภายนอก ขอให้เราจงอย่าได้หลงยึดมั่นถือมั่น ว่าร่างกายนี้ เป็นเราหรือเราของเรา แต่จงใช้ปัญญา พิจารณาให้เห็นตามความเป็นจริงว่า มันเป็นเพียงการประชุมกันของธาตุสี่ที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปเป็นธรรมดา เมื่อเราสามารถเห็นแจ้งในความเป็นธาตุได้ดังนี้แล้ว เราก็จะสามารถคลายความยึดมั่นถือมั่นในรูปธรรมทั้งปวง และก้าวไปสู่ความสงบเย็นภายในได้อย่างแท้จริง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้